ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ตรงกับวันที่ 6 ของเดือนธันวาคม ซึ่งตรงกับแรม1ค่ำเดือน1ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ก็เข้ามารับฟังดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการ ที่เรียกว่าเชื่อของแต่ละบุคคล ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย เงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่อง แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นทุกคนก่อนที่จะออกจากเคหสถาน ก็ควรจะตรวจดูตามตำราของแบบโบราณได้บ่งบอกเอาไว้ว่าในแต่ละวันนั้นควรจะปฏิบัติตน และปฏิบัติตัวอย่างไรถึงจะมีโชคมีลาภ สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตน สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดง กับสีเหลืองสองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ ติดเนื้อติดตัวดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้การเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าท่านอยากได้โชคได้ลาภขอให้ท่านลอง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีมีโชคมีลาภสำหรับการเสี่ยงดวงของคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานดีวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านท่านทำงานอะไรอยู่ก็จะเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ทำแล้วมีชื่อเสียงโด่งดัง ในช่วงนี้การงานจะเข้ามาเสริมท่านอีกงานใหม่ๆก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้จะยิ่งมีเงินมีทอง การเงินการทองก็ไม่มีการสะดุดหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จในช่วงระยะนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีพูดจาดีเอาอกเอาใจให้คำปรึกษาหารือได้ ในเรื่องของการงานก็ช่วยกันปรึกษาหารือดี นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีครีม สีน้ำตาลสองสีจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ในวันนี้การเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกันถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดได้งานที่ท่านคิดว่าทำได้ง่ายๆแต่ จะกลับทำได้ยากในช่วงของวันนี้ งานทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งบางคราวท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานเร่งด่วนเข้ามาหาท่านให้ท่านรีบทำให้เสร็จในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินก็รู้สึกว่าดีวันนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆถือว่าการเงินดี ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ระวังตอนเย็นๆอาจจะมีการโต้เถียง เกี่ยวกับในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกันในด้านของการทำงาน ในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีเทากับสีน้ำเงิน สองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีจะมีโชคมีลาภการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ถ้าเป็นไปได้วันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันจะมีเงินอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านงานที่ท่านทำก็เป็นงานดีอยู่แล้วและจะมีงานเสริมเข้ามาอีกเรียกว่าการงานดี การเงินก็ดีวันนี้มีการจับจ่ายใช้สอยอะไรก็มีเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็มีโชคมีลาภเงินนั่นจะหาง่าย เรียกว่าทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้ในเรื่องของคู่รักคู่ครองถ้าหากว่าเพิ่งเจอเพิ่งคบกันใหม่ๆจะมีของขวัญของฝากมาให้ ซึ่งกันและกันในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนเราก็จัดรวมไว้ในที่นี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีเขียวสีน้ำเงินสองสีจะเป็นสีที่ดี ติดเนื้อติดตัวดีจะเป็นสีที่เป็นมงคลอีกด้วยในเรื่องของการเสี่ยงดวง ถ้าเป็นไปได้ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกท่านจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระมัดระวังสักหน่อยถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้ระวัง ในเรื่องของความขัดแย้งอาจจะมีการพูดจากระทบกระทั่งกันได้ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานคนเกิดวันพุธต้องใจเย็นๆนะอย่าไปต่อล้อต่อเถียงกันเดี๋ยวอาจมีเรื่องได้ ในวันนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็ถือว่าดีคนที่เกิดอยู่ในวันพุธนั้นจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในวันนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทอง คนรักคนใคร่ระวังหน่อยในช่วงของตอนเย็นๆเขาอาจจะจู้จี้หงุดหงิดเอาแต่ใจตัวเอง ทำอะไรต้องค่อยๆปรึกษาหารือกันเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของอารมณ์อย่าอารมณ์ร้อน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของสีที่ดีติดเนื้อติดตัว อันนี้ก็คือสีดำสีเทาสองสีจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานดีวันนี้เหมาะกับการลงทุนท่านจะลงทุนอะไร จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินจะหาง่ายงานจะหาคล่องในช่วงของเดือนนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ดีคนที่เกิดในวันพระฤหัสจะมีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆเรียกว่าการเงินการทองไม่เดือดร้อนทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีความสำเร็จอยู่ ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ระวังสักหน่อยในช่วงของวันนี้อาจจะอารมณ์ร้อน พูดจาหงุดหงิดทำอะไรนิดอะไรหน่อยเอาแต่ใจตัวเองให้ท่านระมัดระวังไว้ เราอย่าใจร้อนตอบแทนมิฉะนั้นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีน้ำตาลสีฟันบุหรี่สองสีนี้จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภอีกด้วย การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าท่านจะลองดูก็ให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานท่านจะเหน็ดเหนื่อยยุ่งยากหน่อยวันนี้งานจะมีเข้ามาหาท่าน เรียกว่าเป็นงานจุกจิกเป็นงานที่อ่อนและเป็นงานที่ดีอีกด้วยทำอะไรต้องระมัดระวังถ้าหากว่าเราอารมณ์ร้อนทำงานนี้อาจจะไม่ค่อยถูกต้อง อาจจะต้องใจเย็นๆเพราะว่างานเป็นงานที่ละเอียดอ่อนทำอะไรต้องพิถีพิถันให้ดี ในวันนี้ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีเงินหมุนเวียน เข้าออกอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์จะไม่เดือดร้อนในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ถ้าหากว่าเพิ่งเจอเพิ่งคบกันใหม่ๆดี จะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัว นั่นก็คือสีเทากับสีดำสองสีนี้ จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดี ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าท่านจะลองดูให้ท่านลองยืนเสี่ยงเดี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปทางทิศตะวันออก ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานเหมาะกับการลงทุนการค้าขายคนเกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ไม่ว่าท่านจะขายอะไรจะขายดิบขายดีเงินทองจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการค้าขายเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็มีเงินหมุนเวียนเข้าออกหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เรียกว่าการเงินก็ดีในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคู่รักคู่ครองวันนี้ต้องใจเย็นๆพูดจาอะไรอย่าโผงผางถ้าหากว่าเราใจร้อนอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบ7วันในครั้งนี้ก็ขอทุกท่าน ที่ฟังคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกถึงเงินนึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมาก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังในคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี